ครับสำหรับเครื่องที่เกิดปัญหากดโหมดแล้วไปกด Test Adjustment แล้วมันสามารถปรับค่าอื่นๆได้เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ที่จริงแล้วการตั้งค่าต่างๆให้ถูกต้องเนี่ยเมื่อเราตั้งเสร็จแล้ว เมื่ออยู่หน้าจอแบบนี้แล้วมันจะไม่สามารถ กดอย่างอื่นแล้วตัวเลขเปลี่ยนได้ จริงๆมันเกิดการที่ว่าเครื่องรุ่นนี้หน้าจอตัวนี้นะครับมันแผงวงจรมันสามารถใช้ในรุ่นใหญ่อื่นๆซึ่งไอ้สิ่งฟังก์ชันเนี่ยถึงจะมีความหมายแต่ในเครื่องนี้เดียวกันนี้เรามา หน้าจออันนี้มันไม่ได้มีความหมายอะไรฉะนั้นแต่ว่ามันมีวิธีที่เราจะล็อกไม่ให้การเข้าโหมดอย่างนี้ได้นะครับก็โดยที่นะครับเปิดเครื่อง ขึ้นมาแล้วก็โหมดไปที่สวิตช์ ทางซ้ายมือ enable นะครับแล้วก็กลับมาที่หน้าจอ อันนี้เราก็จะมาดูตัวที่เราตั้งค่าไว้นะครับ กดไป อันนี้เป็นค่าผงกับน้ำอะไรก็ไม่ต้องไปดูมันมาถึงอันนี้ครับที่เป็น ENA แสดงว่าตะกี้มันไปเปิดโหมดให้หน้าจอมันสามารถปรับ อย่างอื่นได้ให้เรากด Test Adjustment ตรงนี้นะครับตัวเครื่องหมายลงมาเนี่ยฮะ กดเป็น DL5 ปุ๊บเสร็จแล้วครับเราก็กลับมาโยกสวิตช์ นะครับกลับไปที่ disable เหมือนเดิม มาเช็คดูว่าคราวนี้หน้าจอเราจะล็อกได้ไหมนะครับ โหมด เห็นไหมครับมันก็ล็อกเรียบร้อยนะครับก็ตามนี้